ระทั่งคิงของเราอะค่ะ ซึ่งแบบนี้ปล่อยได้ยังไงอะคะ แล้วถ้าเราเป็นคนไทยที่เป็นเป็นสัญชาติไทย เรารู้สึกยังไง อันนี้ชื่นชมครีเอทีฟดีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าของเคเบิลเนี่ยค่ะเราก็ต้องต้องนิดนึงค่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองเรื่องของเสรีเสรีรับรองเถอะนะคะแล้วประเมินคุณภาพเขานะคะโดยมีเงื่อนไขกติกาว่าระยะเวลาเมื่อไหร่คุณภาพงานเป็นยังไง นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาจุดที่เป็นเนื้อดีเนี่ยนะคะอาจจะมีคำที่ว่าหกเดือนหนึ่งปีมาทำเป็นตัวนำร่องอย่างที่ท่านผอเนี่ยนะคะพูดถึงมันก็จะเห็นมิติว่าเฮ้ยมันมีการเดิน แล้วไอ้คนที่มันไม่ดีแล้วตั้งขึ้นมาเพื่อหาเงินเข้ากองทุนจากกองทุนเพื่อเข้าตัวเองจะได้มีสำนึกนะคะว่าแบบนี้เฮ้ยเขาไม่ต้อนรับแกเขาไม่เอาแกเข้ามาในสมาคมก็ถูกดันตัวเองออกไปโดยปริยายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นตัวอย่างโมเดลนะคะ น้องมีประเด็นไหมคะ
เจษฎาได้สมบัตินะคะโน้ตจากเครือข่ายเพื่อนกระเทยไทยค่ะก็อยากจะขอสนับสนุนนะคะพี่จากเครือข่ายครอบครัวค่ะเพราะว่าโน้ตเองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะคะที่รับชมสื่อต่างๆมาเนี่ยโน้ตคิดว่ากลไกในการกำกับดูแลเนี่ยถ้าเป็นดูแลกันเองนะคะเราก็ยังมีคำถามและความเป็นห่วงกังวลนะคะว่าท่านจะสามารถแบบดูแลกันได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะเพราะจากประสบการณ์เองเนี่ยเมื่อพวกเราเองเนี่ยได้รับผลกระทบในการนำเสนอผ่านสื่ออะค่ะเราทั้งส่งจดหมายส่งอีเมลโทรเข้าไปร้องเรียนกับทางช่องต่างๆแม้กระทั่งกับสื่อต่างๆเนี่ยกลับถูกนิ่งเฉยแล้วก็เพิกเฉยกับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เป็นการละเมิดสิทธินะคะทำให้เราก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะถ้าคุณมาดูแลตัวเองเนี่ยโดยที่มันมีปัจจัยต่างๆที่เป็นปัจจัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิทธิพลของโฆษณาเพราะเหลือรายการเนี่ยให้คำอธิบายว่าเพราะว่าแบบเรตติ้งดีถึงจะต้องฉายเรื่องคนที่เป็นเกย์กระเทยทอมดี้ต่อไปในสายที่แบบแปลกหรือว่าประหลาดในสังคมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีเอ่อรู้สึกนะคะว่าณปัจจุบันยังไม่เชื่อมั่นกับกลไกที่จะแบบดูแลและกำกับตัวเองนะคะแต่ในอนาคตต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าโดยหลักการเนี่ยเสรีประชาธิปไตยก็ต้องแบบเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรามาเริ่มกันตั้งต้นเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องมีกลไกหรือว่ามีหน่วยงานหนึ่งที่จะลุกขึ้นมากำกับดูแลนะคะเเมื่อกี้เห็นทางคุณสุพิญญาพี่เก๋ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการสิทธิมนุษยชนหรือว่าคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยในรัฐธรรมนูญนะคะแห่งราชอาณาจักรไทย สองห้าห้าศูนย์เนี่ยได้บัญญัติเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นมาตราสี่มาตราห้าและมาตราสามสิบด้วยกันซึ่งเราเองก็ใช้หลักกฎหมายเนี่ยค่ะในการที่จะต่อสู้เรียกร้องในเรื่องของสื่อมวลชนที่นำเสนอภาพเป็นการละเมิดสิทธินะคะรวมถึงหลักกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเรื่องความหลากหลายทางเพศนั่นคือยอกยาการ์ตา Principle นะคะซึ่งรัฐบาลไทยเองเนี่ยก็ได้ลงนามในหลักกติกาดังกล่าวไว้ค่ะแล้วก็กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอของสื่อที่ต้องคำนึงถึงเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศวิถีชีวิตทางเพศบนหลักการสิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งเป็นหลักการที่เราใช้ ในการทำงานแล้วก็ร่วมกับสื่อนะคะ อีกทั้งในเวทีนี้เองเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเวทีที่สองที่ตัวเองได้เข้าร่วมอะค่ะโน้ตเองก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าแน่นอนว่ากลไกกำกับดูแลเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าทิศทางมันจะออกมาเป็นอย่างไรใช่ไหมคะแต่การเข้าร่วมเวทีดังกล่าวเนี่ยโน้ตก็ได้มาเจอนะคะกับพี่ๆพี่น้องสื่อมวลชนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ดาวจากช่องสามด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเกิดบทสนทนาเกิดเครือข่ายเกิดขึ้นในการทำงานร่วมกันนะคะโน้ตคิดว่าการสร้างพื้นที่ให้เกิดการพูดคุยในลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยังไม่เห็นมือที่ยกนะคะยังมี <laughs> มือที่ยกรอบสอง อยู่ไหนคะ มีมีมีไหมคะ
ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าคุณสุริยาให้ไปเข้าเข้าคลาสผู้บริหารระดับสูง ของกสทกรุณาติดตาม Facebook ดิฉันนะจะรายงานว่าในคลาสเขาเรียนอะไรกันบ้างนะคะ มีแต่บิ๊กๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใบสมัครเนี่ยเขาให้สมัครว่าประกอบการธุรกิจอะไรตัวเองเติมไม่ได้สักอัน <laughs> นะคะแล้วต้องขออนุญาตอย่างนี้ค่ะว่าเวทีนี้มันดีแต่ว่าเออเราน่าจะจับจุดว่าเรามารวมกันทั้งทีเออลงทุนเยอะนะทุนเวลาพวกเรานะที่มาทุ่มเท เออระดมความคิดเห็นกันตอนนี้มันมีความคิดเห็นทั้งในเรื่องภาพทั่วไปกับในเรื่องกลไกกระบวนการซึ่งคุณสุริยาก็ให้ข้อมูลแล้วแต่นี่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณสุริยาเจอพวกเราแล้วก็ยังให้ข้อมูลได้แค่นี้เราก็ไม่ได้ช่วยคุณสุริยาคุณสุริยาก็ไม่มีแรงไปผลักข้างในใช่ไหมคะเรียนอยากจะเสนอเป็นขั้นตอนอย่างนี้เลยค่ะว่า ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมีข้อเสนอจากเวทีนี้ไหมว่ากสทชเนี่ยต้องมีข้อสรุป ที่เป็นรูปธรรมในกระบวนการสนับสนุนการรวมกลุ่มกันเองเน้นเคยเป็นอนุกรรมการชุดอนุพัฒนาวิชาชีพนะคะ นำเรียนด้วยด้วยด้วยความจริงไปตรงไปตรงมาเลยก็คือหนักใจมากเพราะว่าตัวแทนของอนุที่มานั่งนั้นไม่ใช่นักวิชาชีพเลย เป็นข้าราชการกระทรวงเกษตรก็มี อันนี้มันก็เลยทำให้งานมันเดินไปลำบากถูกไหมคะเรียนเองถอนมาแล้วก็คุณสุริยาให้คุณโชรงซึ่งเป็นนักวิชาชีพสื่อเนี่ยเข้าไปอยู่แทน เพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มเนี่ยกฎหมายกำหนดให้กสทช.ทำ เพราะฉะนั้นจะเร็วจะช้าอยู่ไรเนี่ยมันต้องผลักดันเรื่องเกณฑ์ในการที่จะรวมกลุ่มกันถูกไหมคะส่วนที่ว่าเราหวาดระแวงแคลงใจว่าข้างในมันจะเป็นวิชาชีพแท้ไม่แท้เนี่ยนั่นก็คือหนึ่งการการการเอ่อเน้นจำได้ว่าตอนเป็นอนุกรรมการเนี่ยได้เสนอเข้าไปว่าให้เขาทำ research study ว่าปัจจุบันมีกลุ่มอยู่มากน้อยแค่ไหนนะแล้วจะให้รวมกลุ่มกันยังไงแล้วมตินะณเวลานั้นก็คือว่าไม่ได้สังกัดอยู่เฉพาะกลุ่มวิชาชีพสื่อที่มีอยู่แล้วนั่นก็คือเขาจะรวมกลุ่มกันมาเปิดกลุ่มวิชาชีพใหม่ก็ได้เปิดรับหมดยังไงก็ได้เนี่ยค่ะขอให้ทำให้เป็นรูปธรรมอันที่สองเนี่ยออกเกณฑ์ของความเป็นวิชาชีพ สื่อโดยคำนึงถึงเวทีนี้ก็เสนอแล้วโดยคำนึงถึง ลักษณะและประเภทการประกอบกิจการถูกไหมคะอย่างกรณีสื่อภาคประชาชน ก็ก็จะมีเกณฑ์แบบหนึ่งถูกไหมคะเมื่อกี้ผู้แทนจากไทย พี บี เอส ก็พูดกลุ่มทางธุรกิจกลุ่มทางบริการสาธารณะถูกไหมคะเพราะว่าองค์ประกอบหรือผู้มีสิทธิ์ยื่นขอก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดนก็ไม่รังเกียจนะเมื่อก่อนตัวเองเป็นคนต่อสู้มากเลยว่าเอ๊ะวิทยุชุมชนนี่มันจะเป็นวิชาชีพหรือนะเพราะว่าเดนก็เกรงเหลือเกินว่าท่านมาทำวิทยุเป็นอาสาสมัครและท่านจะทิ้งอาชีพเดิมกันไปเสียหมดนะคะกลายเป็นนักวิทยุโทรทัศน์กันไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือออกเกณฑ์มาว่าไอ้ตัวที่จะเป็นกลุ่มที่ที่มีความมีความเป็นวิชาชีพหรือจะรับรองจรรยาบรรณกันเองเนี่ยเกณฑ์ควรเป็นอย่างไรยังไม่ได้พูดถึงใครนะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวที่มาแสดงความจำนงเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วกสทช.ก็มีหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือการขึ้นทะเบียนถูกไหมฮะหรือการให้ใบอนุญาตถูกไหมคะซึ่งตรงนี้มันก็มีข้อมูลอยู่แล้วอ่ะนะเพราะฉะนั้นการเปิดรับหรือการจัดเกณฑ์เนี่ยมันน่าจะมีขีดเส้นใต้ได้แล้วมันต้องต้องวนเวียนไปอยู่นั่น นะก็คือใช้คัดกรองพอคัดกรองเสร็จก็จัดกลุ่มจัดกลุ่มเสร็จก็เปิดให้เขาพูดคุยกันในแต่ละกลุ่ม ผู้ประกอบกิจการนะคะให้เขาพูดคุยกันว่าเขาจะมีเกณฑ์หรือข้อตกลงร่วมในการกำกับดูแลกันเองเขาในฐานะผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยเขาจะไปเข้าเกณฑ์เข้ากลุ่มกับกลุ่มไหนนะคะถ้าถ้าอยู่ในปีที่สองแล้วเราเรายังไม่เห็นการรวมกลุ่มเนี่ยฉันตั้งข้อสงสัยกับกสทช.จริงๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือก็ก็บอกให้เขาพูดคุยกันแล้วกำหนดกรอบเกณฑ์แล้วกสทช.เองก็ยังช่วยดูกรอบเกณฑ์ได้ถึงจะกำกับดูแลกันเองแต่กสทช.เป็นตัวกลางให้ภาควิชาชีพภาควิชาการการทำ research study มาดูว่าไอ้เกณฑ์ที่ออกนั้นเนี่ยมันพอที่จะประกันในเรื่องคุณภาพในเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องมาตรฐานแล้วก็ในเรื่องดูแลผู้รับสื่อนะโดยภาพรวมและโดยกลุ่มเฉพาะอย่างไรนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็คือมันก็จะเกิดเกณฑ์ขึ้นมาในกลุ่มต่างๆนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เข้าเกณฑ์ซึ่งทำคู่ขนานกันไปได้ก็คือกสทช.ก็มีหน้าที่ในการให้ความรู้กับประชาชนให้ความรู้กับสื่อเองด้วยเผยแพร่เรื่องกรอบเกณฑ์เหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเรามีมีความก้าวหน้าแล้วนำเสนอไปทำหนังสือเป็นทางการเลยแล้วก็ติดตามเพราะมิเช่นนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเราก็จะต้องมีความฝันไปตามอาการของกสทช.ซึ่งเรียนเรียนตามตรงว่าเออไม่ได้พูดเองนะคะมีการประเมินคุณสุภิญญาจัดด้วยนะครบรอบหนึ่งปีของการทำงานกสทช.มีมีข้อเสนอจากนักวิชาการแล้วเรียนเองก็บรรจุไว้ในเอกสารในวาระสมัชชาปฏิรูปย้ำอีกครั้งนะคะถ้าใครถูกเชิญกรุณาเข้าห้องสี่นะคะพลังพลเมืองปฏิรูปสื่อเพื่อการปฏิรูปสังคมเราต้องลุกขึ้นมาช่วยช่วยกันทำให้กสทช.ทำงานอย่างที่เรารอมาสิบกว่าปีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าเรื่องนี้มีการประเมินแล้วว่ากสทช.เนี่ยค่อนข้างทำงานขาดเอกภาพ นะแบ่งและแย่งงานกันทำอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นเออถ้าเราวนเวียนอยู่กับกสทชเราก็ต้องไปตามอาการกสทชถูกไหมคะเราต้องคู่กับกสทชอย่างชนิดว่าคุณมีหน้าที่ต้องทำหน้าที่อย่างนี้และภายใต้หน้าที่เรื่องที่เรามาคุยกันนี้คุณควรจะทำหนึ่งสองสามสี่ก็ขออนุญาตนำเสนอไว้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เชิญคุณพี่พี่เกรซค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตใช้เวลานิดนึงคือคือพี่ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะแล้วให้ตอบใช่ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดพี่ไม่ได้คำตอบนี้กลับไปพี่จะไม่คือนอกจากนอนไม่หลับแล้วพี่มีความรู้สึกว่าพี่มาเออตกลงพี่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรไป การรวมกลุ่มกันเองเนี่ยนะคะถามว่าสมมติสมาคมทำเคเบิลจะรวมตัวกับเคเบิลหนังสือพิมพ์รวมตัวหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ประมาณนั้นหรือเปล่าคะหรือว่าทุกวิชาชีพทุกทุกสื่อรวมกันเป็นหนึ่ง เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ สมาคมที่ทำเรื่องเคเบิลทีวีจะรวมตัวกันเฉพาะกลุ่มเคเบิลทีวีวิทยุรวมตัวกันเฉพาะวิทยุหนังสือพิมพ์รวมตัวเฉพาะหนังสือพิมพ์หรือทุกประเภทสื่อรวมตัวกัน เพื่อกำกับดูแลกันเอง
ขออนุญาตตอบ ขอตอบได้ไหมถ้าเป็นแนวแนวทางกสทชตอนนี้ก็จะเป็นสองระดับนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแนวทางส่งเสริมการรวมกลุ่มของท่านกสทชธวัชชัยเนี่ยก็คืออยากจะรวมอะไรก็รวม จะเป็นเกกิอันกี่อันกี่ยิบกี่ย่อยอะไรก็รวมมา แล้วเราจะสนับสนุนนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการกำกับตัวเองจริยธรรมที่ฉันดูแลเนี่ยจะหมายถึงว่า ทุกหลายสื่อมารวมกันเป็นสมาคมวิชาชีพ แล้วก็กำกับกำหาจรรยาบรรณแล้วก็เตือนกันเอง เพราะฉะนั้นมันเลยเนี่ยมันยังมีสองเลเวลที่ยังเชื่อมเชื่อมกันอยู่อะค่ะ ก็คือท่านอาจารย์ธวัชชัยก็มองว่าช่วงแรกเนี่ยก็ควรจะส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มมันอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆในชุมชนชุมชนด้วยกัน หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนเขียนบทก็ได้ อาจจะไม่ต้องสถานีคุณอยากจะรวมรวมอะไรแล้วก็คุณลองตั้งอะไรของตัวเองมาเพื่อที่จะทำอย่างนั้น มันเหมือนกับเป็นงานเชิงพัฒนาส่งเสริมด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเราคาดหวังการรวมกันเป็นไม่ใช่แค่สื่อเดียวอะคือมารวมกันเป็นเช่นถ้าเคเบิลก็อาจจะเคเบิลด้วยกันฟรีทีวีก็ฟรีทีวีด้วยกันดาวเทียมก็ดาวเทียมด้วยกันอะไรด้วยกัน หรือไม่ก็จะรวมกันข้ามแพลตฟอร์มเลยก็ได้ แต่ก็ดูว่าแล้วในการความจริงๆแล้วเวลาแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนมันจะเกิดประสิทธิภาพได้จริงไหมหัวใจอยู่ตรงนั้นมากกว่า คือถ้ามันใหญ่เยอะมากกว่าจะประชุมแก้ปัญหาได้แต่ละเรื่องมันก็อาจจะเยอะเป็นต้น เพราะฉะนั้นมันเป็นได้สองแบบอะค่ะ
ค่ะก็ก็ทำความเข้าใจลักษณะนี้จะรวมตัวกันเฉพาะสื่อประเภทของคุณเสร็จแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งดูแผนภาพใหญ่อีกทีอันนี้ก็ว่ากันไปนะคะแต่แต่สิ่งที่จะสะท้อนความเห็นตรงนี้ซึ่งเชื่อแน่ว่าการพูดคำนี้ไปแล้วเนี่ย ท่านสมาคมทั้งหลายคงจะไม่ค่อย happy นะคะหลังจากที่ได้ฟังกสทช.สุริยาการณรงค์พูดว่าการรวมตัวกันเองของท่านถ้าไม่มีแครอทอาจจะไม่เกิดไม่เกิดแน่ ฉันคิดว่า ท่านเป็นผู้ประกอบการที่มีผลประโยชน์ มีกำไรจากการผลิต เป็นวิชาชีพเป็นอาชีพของท่านน่ะ และทุกกลุ่มเลยเรียกร้องให้ ประชาชนรู้เท่าทันสื่อสร้างโความรู้ให้รู้เท่าทันสื่อดิฉันฟังสี่กลุ่มนำเสนอทุกกลุ่มมีข้อเสนอแบบนี้ค่ะแล้วก็จะโยนไปให้กสทช.นี่ต้องคิดกลับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำงานด้านสื่อท่านมีประโยชน์ท่านมีรายกำไรจากการผลิตสื่อของท่านจะมากจะน้อยดิฉันไม่ทราบแต่ว่าการรวมกลุ่มกันเองของท่านถ้าไม่มีแครอทไม่เกิดนี่ฉันขอตำหนินะคะเพราะอย่างครอบครัวเนี่ยรวมตัวกันยังไม่เห็นต้องวิ่งมาขอตังค์เขาเลยโอ้ยขอตังค์ฉันหน่อยฉันมารวมตัวกันทำงานเพื่อเรียกร้องแล้วทำไมทำไมทำไมประชาชนรวมตัวกันทำไมถึงเกิดทั้งที่ประชาชนไม่ได้ไม่ได้มีเงินอ่ะไม่ไม่ได้เอาเงินมาหรือไม่ได้ขอเงินพวกท่านมาเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบด้วยซ้ำเราต้องเสียถึงเราไม่เสียเงินแต่เราเสียความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณคุณกระทบกับกลุ่มครอบครัวกลุ่มผู้บริโภคอันนี้รู้สึกจริงๆนะคะอันนี้บอกตรงๆว่าเออนี่แปลกใจว่าการรวมกลุ่มของท่านต้องใช้เงินแล้วกสทช.ก็ก็ดีก็ใจดีเนาะจะให้แครอท
ยังไม่สรุปค่ะเนี่ยค่ะต้องมี
แบบ
เป็นเป็นแค่มีไอเดียหนึ่งเกิดขึ้นแต่ไม่ได้เหมารวมว่าทั้งหมดต้องเงินอ่า
ฉันจะได้อะไรเงี้ย ต้องอ่าฮะฉันเข้าใจแต่ว่าอย่างเงี้ยฉันต้องรู้สึกว่าการรวมกลุ่มของท่านน่าจะเกิดขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยรวมกลุ่มกันเองเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพแล้วแล้วมันเป็นเป็นที่ท่านต้องมารวมตัวกันในวันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยท่านสามารถช่วยประชาชนได้ผู้บริโภคของท่านนี่แหละค่ะในเมื่อท่านอยากจะสร้างรายการอะไรก็ตามที่มันมีความรุนแรงมีความไม่เหมาะสมท่านต้องการให้ผู้บริโภคอะรู้เท่าทันสื่อท่านก็ควรจะมีส่วนหนึ่งในการรับผิดชอบที่สร้างความรู้เท่าทันสื่อให้กับผู้บริโภคจะรูปแบบไหนก็ตามสร้างรถโชว์ไปโรงเรียนแทนแทนที่จะบอกว่าสปอนเซอร์ไปเลยอะไรนะเบอร์รี่กินแล้วตาสวยเด็กปห้าเด็กห้าขวบมาบอกว่าแม่กลับไปซื้อเบอร์รี่เลยนะกินแล้วตาสวยอะไรอย่างเงี้ยคือท่านน่าจะลงไปให้ความรู้กับท่านสามารถที่จะทำรายการเพื่อส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อได้กับกลุ่มคนทุกกลุ่ม
ค่ะ
นี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้
ค่ะ
นอนหลับแล้ว
เชิญค่ะอาจารย์เต่า
คือขอพูดมั่งนะคะจากประสบการณ์เหมือนกันค่ะ คือเคยเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายสื่อ